อื
คือ
ม
วันอังคารนะผมตื่นนี่มากสุดก็เจ็ดโมงตรงๆเลย
อืม
แต่ถ้าเป็นวันพุธเนี่ยอย่างน้อยต้องหกโมงมาหกโมงสี่สิบ เพราะต้องใช้เวลาแต่งตัว
อืม ไข่ต้มกี่ฟองอ่ะน้ำมนต์
สี่ฟอง
สามฟองก็ได้
สี่ฟองไข่ต้ม
ย่าไม่มีฝาปิดเหรอย่า
อืม
ใส่เกลือยัง
กลัวมันแตกยังไม่ใส่กลัวมันแตกถ้าใส่ถ้าใส่ฝามันจะแตก
ไม่ใส่แง้มๆ
แต่ยังยังเอาไว้
อืม
อ่ะได้
ไม่ต้องใส่
ข้าวไหมข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวแล้ว
ข้าวเหนียวยังไม่นึ่งเลย มันจะไม่ทันละมูล
มันมาข้าวเจ้าก็ได้
แล้วเด็กหญิงธิดารัตน์สีอะไรอ่ะ
เด็กหญิงธิดารัตน์ชุดนักเรียน
เอาเหรอ
วันนี้ใส่ชุดนักเรียน
มองไม่เหมือนกันเนาะไม่เหมือน
ทำไม
อ๋อแล้วแต่มอเหรอ ไม่นึกว่าก็ใส่เสื้อสี
มัน คือมันก็อาจจะเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าวันเรามันมีภาระไม่เหมือนกัน
อ๋อแต่ละชั้นมีวิชาพละไม่เหมือนกัน อืม
ตอนก่อนภาระผมมันพฤหัสมั้งครับแต่ก่อน
อืมอืมอืม
ตอนมหนึ่ง
เห็ดหนังต้มไข่
ต้มไก่ให้น้ำมนต์
มิวกินหมูปิ้ง
ได้ข้าวเหนียวอยู่บนเลยได้ข้าวเจ้า
พระเจ้า
บอก นึ่งไม่นึ่งนี่มันข้าวเย็นก็หลายอยู่แต่มันยังไม่นึ่ง
ป้าในบ้าน ป้าในบ้านเพื่อนที่ไปไหม
เออ
เออมันซื้อนี่แหละ
ซื้อตามแล้วก็ได้ซื้อน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างจานหมด
แล้วก็อะไรอีกอย่างหนึ่งที่ย่าพูดตะกี้
มะเขือเทศ
มีอีกอย่างหนึ่งนะ
อายุอันกินหมดเลยไม่มีเลย
เออ อันนี้มันกินกับเบิร์ด
หมดไม่มีอะไรอย่างเลยมะเขือเทศพริก
อืม
พริกก็หมด
ก็ชื่อ
พริกมะเขือเทศ ดีนะที่เราเอาเข้าไว้ในตู้ถ้าไม่เอาเข้าไว้ในตู้หมดเลยเมื่อ
มีอะไรอีกอย่างหนึ่งที่หมดตะกี้
เอาก็บอกแล้วของมันต้องเข้าตู้
คืนเมื่อเช้านะ
เป็นยัง
สองขาเข้ามาสี่ขาเข้ามา
ขนาดปิดขนาดนี้ก็ยังเข้าได้
เสือมันเข้ารูนี้ค่อย
จริงเหรอ
รูไหนอีก
สังเกตแล้วเหรอ
นี่รูนี้รูนี้
อ้าว
อืม
อ้าวรู้เนี่ยนะ
รูไหน
ไหน
นะนะรูที่มีเหล็กอะ
จริงเหรอ
จริง ค่อยเข้ามามันวิ่งออกรูนั้น
เหรอ
เมื่อวานเนี้ย
ที่เชือกขาดนั่นเหรอ
ไม่ไม่รูนี่รูที่มีเหล็กเออนั่นแหละรูนั่นแหละ
ไม่ไม่รู้นี้
มาตักข้าวให้น้ำมนต์
โอ้มันพยายามขนาดนี้เลยเหรอ
ทำไมเก่งจัง
ร้อนแล้วกัน
เก่งเกินไปแล้ว
สุดยอด
เก่งเกินไปแล้วเจ้านี่ดินจาแล้ว
เก่งเกินไปแล้ววิชามาร
ปกตินอนเกือบตีสี่อยู่วันนี้มานอนสี่ทุ่ม
โอ้เก่งมากเลยปรับเวลานอนได้ไวมาก
เอาซะปวดตาเลย
เอาสะปวดตา
ผมก็ตื่นมาเห็นพี่โอมนะ
หมิวเอามาเยอะไหมข้าวเจ้านะมาให้หน่อยข้าวเจ้าร้อนๆนะของหมิวนะ
ตื่นมาแบบ ได้ยินเสียงพี่โอมเขย่าอะไรไม่รู้อ่ะ
เอาร้อนๆบ่
เออข้าวเจ้าร้อนๆให้น้ำมนต์
ได้ตื่นมานี่เสียง
ที่ไหน
มันกินข้าว
เสียงพี่โอมยิงกล้วย
เมียวเอาข้าว
อ๋อ
ห่อข้าวหรือจะกิน
แต่วันเนี้ยพี่โอมนอนตีสี่วันเนี้ยแบบ
อืมจักมันเอาห่อบ่ม่วนห่อเอาบ่ห่อ
อยู่ๆก็สะดุ้งตื่นมาเห็นพี่โอม
ห่อหรือกิน
หรือกินแต่พีกินแต่พีบ่
กินมื้อนี้ก็ได้
กินแต่นี้ก็ได้เนาะ
พากิน
เบิ่งป้าเราซื้อ
เออกินเลยก็ได้
เออเอามาโลกข้าวเจ้านะ
ถ้ามันไม่เข้าเหนียวนะมันยังยกไปได้อยู่แต่มันไม่เข้าเจ้านะ
เมื่อเช้าเมื่อคืนนี้ไม่ได้กินกินแต่โอ่งเดี๋ยวน้ำมนต์ไม่ได้กินข้าว
น้ำมนต์กินน้อยหนู
น้อยหน่าสองลูกเน้นๆเลยครับ
กินน้อยหนูกินอะไรเลยน้อยหนูมดหน่วยหนึ่งบอก
สองสองลูกเลย
น้อยนานล้วน
สองหน่วยป้าสองลูกเลย
สองหน่วยเลย
ลูกสามไม่ได้กินเพราะไม่ไหวแล้ว พ่อก็เลยกินปุ๊บพ่อก็นอนแล้วอ่ะ
เออ
อิ่มแป้แล้วก็นอนเลย
ง่าย
เดี๋ยว
เอ้าเจ้าของพิษมือพิษมันอยู่บนนี่มัน
สุกแล้วล่ะเนาะซ้ำนี้เนาะหมกเสือ
มันไม่มีอะไรในตู้แบบ
ยัง
ย่างบ่
ๆเอา
ฮะ
ไหนเอาจานมาใส่
ยัง
ใช่ไหม
อีกหนึ่งนาที
เดี๋ยวหนึ่งนาทีเอา
อืม
เอาแล้วแม่ปวดท้อง ยังไม่หอดแปดนาทีบ่ที่เราเนี่ยยังเนาะ
ดูจากย่าไหนกล้องย่าอยู่ไหน
แดงกล้องยาถึงหรือยัง
สาม
สามนาทีโอ้ยัง มันต้องแปดนาที
เอาเยอะไหม
ไม่ไม่ห้านาที
ห้านาทีก่อน
หมดกล่องแล้วแล้ว
หมดกล่องนี่เลยเหรอ
น้ำมนต์กินเก่งเด้อ
มันจุอยู่นะ
เอาไปเลยใส่เลย
ป้าดหมดกล่องนี้เลยครับไอ้มิวกินเนี่ยแค่เนี้ยเนี่ยมิวกินเนี่ยแค่เนี้ย
อื
ไอ้นั่นมึงเหมียวเขาไว้หุ่น
ม
เขาหิวเขาไม่ได้กินข้าวเย็นเมื่อคืนเนี่ย
มิวเขา ไอมิวเขารักษาหุ่นหรือเปล่า
ดู บทกล่องนั้นเลยครับวาสันวะ
แล้วกินกับอะไรอ่ะ
กินกับต้มไข่อะไรเนี่ย
เออ
เมื่อคืนเนี่ยนอนเด้ พี่กินอยู่แต่น้อง
อ่ะ
อัน
นอน
ข้าวแล้วเหรอ
คิดว่าย่าเดินไปแล้วย่าอยู่นี่เหรอ
ต้องเผื่อไว้เพราะว่า
อย่ามันมัน
ทำอะไร
เดี๋ยวมัน
เละเทะ
ถ้าต้องให้มันแบบอิ่มๆเลย
เหรอ มาแล้วหนังกระติก ก็อ่อนซ่อมเมื่อคืนนี้ไล่ให้ก็อ่อนซ่อม
อ่า ไม่รู้มันเข้าไหนอีกเสือบอกว่าหาชีหาชี
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
หาลูหาลูเขาพากันหาลูวันนี้
ค่อยค่อยเข้ามามันวิ่งเข้า
อืม
นับหนึ่งถึงสามสิบเนี่ย
ทำไม
ไข่สุก
ตายเลย
ไข่จะสุก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อันนี้ จะไปนี่นะ ทำอะไร
กินแบบยางมะตูม
ไปทำ
อืม
ความสะอาดทำสิ่ง นี่เลยเทสี
กินกล้วยก็ดีนะตอนเช้าๆนะมึง
อ่ะลองดูสองสองลูก
ลองลองดูก่อนสองใบ
ลูกเดียวเทเดียวไม่ต้องเยอะแยะ
เราแบบยางมันตูมแล้ว
ยางมะตูมได้แล้ว
ถ้าไม่เป็นยางมะตูมมันก็จะกลายเป็นยางมะตอย
กินไม่ได้เลยกันนะ
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นยางอะไร
ใส่เลย
อ่ะ เมื่อกี้
เมื่อกี้มีอยู่ขวดเล็ก
แล้วสมโอมันวันละ
ฮะ
มาลุ้นกันนะฮะว่าจะเป็นไข่ยางมะตูมไหม
ไม่ ว่ายนี่แหละ ว่ายนี่แหละอ่ะมุน
ลองดู ลองดูฟองแรกก่อนนะ ถ้ามันถ้ายังยังไม่เป็นยางมะตูมก็ อีกลูกหนึ่งมาต่อ
มึงดูปลาไทยบ้าน
ฮะ
โอ้โอ้ โอ้เมื่อกี่ตัวนับนับดูสี่ตัว
ให้มันมานี่ก่อนนี่มันไม่ได้มาตรงนี้
เออเป็นพอดีเลยพอดีน้ำมนต์เนาะ
อืม
พอดีเลยเอามาเลยเนี่ยนะ
ดีเลยออกมาเลยเสือ
ยางมาตูมหรือยางมาตอย
ถ้ายางมะตอยมันก็จะเหลวๆ ถ้ายางมะตูมมันก็จะหนืดๆมาลุ้นกันนะฮะคุณผู้ชมนะว่าย่าชิต้มไข่ให้
ยางมาตอย น้ำมนต์
น้ำมนต์เป็นยังไงป้าเอต้องเรียกป้าเอใช่ไหม ว่าฝีมือต้มไข่ของป้าเอจะเป็นยังไง
เค็ม
เป็นไหม
พอดีประมน
ได้อยู่
ได้เยอะ
หิวอะไรก็กินได้หมดน้ำมัน
ได้หมดเขาไม่ได้ว่าจะเอาแบบนี้แบบนี้
น้ำมันไม่เรื่องเยอะ
เขาได้หมดอะสองหนุ่มนี่นะ
กินง่ายเนาะ
เขากินง่าย เอาอ้อเลยบ่มน
อืม
นี่นี่ได้
มันจะมีเสียงเสียให้มันเย็นๆก่อนไหมมันร้อนมันจะแกะยากไข่
เสียงรถตู้แล้วเสียงรถตู้แล้ว
เนาะ
ต้องแช่ให้มันเย็นก่อน
อ่า
โอ้ได้แล้วนี่พอดีเลย
น้ำมันนั่งอยู่นี่มันต้อง
ได้เลย
อืม
เอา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 ซ้อนมาตักเอามน
เสียงรถตู้แล้ว
ช้อนตักเอาเอา
เออต้องใช้ช้อนแหลมเนี่ย
ไอ้นี่นี่ยังไงยังไงยังไง
มันเป็นช้อนทรงแหลมนะ
อะไร
ยังไง
นี่จอมันโคตรดำเลย
ยังไงยังไง
เอาไหม
ใช่ ภาพ
นาเดียไหมนาเดียไข่อะ
ฮะ ยังไงยังไงกินข้าวเปล่า
นาเดีย
อ่ะ
โอ้ใส่ยาเราจะเป็นเหมือน
เอาไหมไข่ยางมะตูมเนี่ย
ไม่ได้เอาไหม
ป้าในบ้านเลยนะเนี่ย
กิน อ่ะเอาซ้อนนี่ตักเอาตักเอาเลย ตักวันนี้
อีกหน่อยก็จะเป็นยายแว่นนะ
เสียง
อืมขอโทษเขาลูก
ยืดตัว
หมิวเอาไหมหมิว ไม่เอา
ตรงนี้เลย
อยากกินหมูปิ้งหมูปิ้งสองไม้กินหมดเลยเหรอ เหลือไม้หนึ่งวะ
โอ้ยลูกนี้สวยเนี่ย
มันจะสุกครึ่งหนึ่งไม่สุกครึ่งหนึ่งนะ
เออก็ย่าใส่น้ำน้อยไง
นั่นแหละยางมะตูมถูกแล้ว
ค่ะ
เออใส่น้ำหน่อย
แม่น้องหมิวเด็กๆคึกคัก
เด็กๆคึกคักขึ้นแล้ว
นี่ไงเด้งมาอยู่นี่
เด็กๆคึกคักสงสัยจะได้ถือถ้วยขึ้นรถแล้วล่ะ
คุณเวธานิดาสวัสดีค่ะคุณถนอมศรีสวัสดีค่
งั้นถือไปกินอยู่รถเลย
อืมเอาไม่ขี้
ะ
เออก็ไปกินบนรถก็เหยาะแม็กกี้ไปแล้วก็ไปกินบนรถ
ใส่ อืมกินบนรถนะ
สี่ใบ
ยังไงรถออกแล้ว
ไม้ดูมันต้องแห้ง
รถเอาแล้ว
จังเลยค่ะ
อืมไปเสื้อเลย
ประแดงสายยางมันไม่ถึงนะคะประแดงสีเหลือง
นี่ อันนี้พอดี เอ้ากล่องข้าวไปไหนแล้วอ่ะ
ตัวแห้งแล้ว
รู้จะเอาใส่กล่องข้าว
เออใส่กล่องข้าวไปดิ
สายยางมันไม่ถึงนะคะประแดงที่ประแดง
แต่ ไข่มันไอ้นี่
ข้าว
ให้มาก็อยู่ด้านหน้า
ไปแล้วนะ
ยกไปเลย
นะคะ
น้ำมนต์กินข้าวอยู่
ด้านหน้าก็ประดา
ฮะใส่เป็นกล่องไปไหม
ยก ยก ยกไปทั้งหมดเลย
ใส่จานก็ได้แล้วป้ายังเหลามา
รถอยู่นะคะด้านหลังมันก็
เออเอา
เอออย่างนั้น
ตรงไหนที่มัน
มาแล้วแล้วป้า
ก็ได้
ถึงสายยางมันก็งามตรงไหนมันไม่ถึงสายยางมันก็แห้งนะพี่
ยังเหลามาก็ได้ มน
อืม
น้ำมนต์กินข้าวก่อนไปโรงเรียนกับไข่หิวมาก
เมื่อคืนนี้กินมัน
ว่า
น้อยโหน่งสองลูก
ค่อย ค่อยบกลัวอย่างเรากลัวจะเข้าในจานอะแต่ค่อยยังกินโบเบิร์ดเลย
ไปเลยป่ะ
เดี๋ยวจะค่อยเดี๋ยวจะเอาเอาป้าเอาเสื้อนี่นะ
เขาจะไปแล้วใช่ไหมนี่พ่อไปเลย
ยัง
ยังเหรอ
กินรถกินรถกินรถ
ไปลูก
เครื่องยังไม่ออก
ตักกิน
รถยังไม่ออกแค่เตรียมพร้อมเฉย
ตัก
เดี๋ยวโทรศัพท์เขาอีกเครื่องหนึ่งไปไหนก็ทียาก
เอาเสื้อแล้วเนาะ
ๆย่าเต็มจอเต็มจอตัวเองนะบอก
เครื่องครัวหนูต้อง
ย่าเต็มจอตัวเอง
หนูเองต้องไปซื้อให้ย่าซื้อ
สวัสดีค่ะ
เต็มจอตัวเอง
สวัสดีค่ะ
หนูบอกว่าญาติเต็มจอตัวเองปะ
น้องน้ำมนต์ทานข้าวนะคะทานข้าวเช้าก่อนไปโรงเรียนวันนี้ก็เปิดเรียนเรียนเต็มวันแล้ว
ไม่เห็นแล้วมันอยู่ได้
น้ำมนต์เลย
เนาะ
เห็นแต่หัว
ใช่ไหม
เมื่อวานนี้ก็คือไป
ย่าบัง
บังเลย
ชำระค่าเทอมเรียบร้อย
เนื้อกลับมาเฉย
อืมวันนี้ก็คือเรียนเต็มวันละ
คือเอาเสร็จน้ำ
อือฮึ
เต็มวัน
อ่ะยกนิ้วให้ให้ป้าหน่อย
นี่ปะ
ยกไข่ด้วยแล้วก็ยกนิ้วด้วย
ว้า
มาถ่ายทั้ง
หน้าจออ้าวไม่เห็น <laughs> เห็นครับว่ากิน
ฟ้ากินก่อนตอนนี้นะ
เรากินก่อนเอารถออกแล้วนักเรียน
ป้าถือเอาถ้วยเซมอนถือเอาถ้วย
เอฟซีแล้วป้าที่บ้านขอลงไลฟ์ก่อนนะคะไลฟ์นี้ก็สวัสดีค่ะจะไปที่
เสื้อเสื้อกับไข่นะเสื้อกับไข่แล้วป้ายังละถือมา
จะไปตลาดนะพร้อมเด็กๆไปโรงเรียนเลยนะคะคุณโยงเดี๋ยวป้าที่บ้านขอลงไลฟ์ก่อนนะ
เอาเสื้อกับไข่เลยแล้วก็ไปป้าป้าถือไปเถอะ
สวยนะ
คะ สวัสดีค่ะ
ถือถือไปเลยถือไปเลย
น้ำมนต์อยู่นี่กินข้าวอยู่ไปวิ่งวิ่งวิ่ง
ไปถือเอาน้ำลูกถือเอาน้ำ
โอ้โหเดี๋ยวเอากลับเดี๋ยวไม่ยาก
น้ำมนต์บอกกำลังกินแซ่บ
เดี๋ยวหาตังค์ได้สามคำ
ยกไปเลย ยกไปเลย
ไป ยกไปเอาน้ำบอกซื้อแล้วน้ำได้เอาแล้วบอก
ไป
งั้นไม่ได้ตั้ง
เด็กๆไป
ได้อยู่บ่
อยากจะเอาขากล้องไปด้วยเนี่ย
โรงเรียน
ไม่ได้ไป
นะคะน้องมิวก็ทานข้าวกับหมูปิ้งเรียบร้อย
สำหรับที่นี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดี